มา โอเคครับเราไปหาน้องกันดีกว่าวันนี้สวัสดีด้วยนะครับ <laughs> ทำไมเสียงแปลกๆเสียงเหมือนคนง่วงนอน มา
ใช่
เสียงพี่นี่แหละเดี๋ยวพี่ขับไปรับเอ้ยเดี๋ยวพี่ขับไปหาขับไปรับอีกอะพวกเราต้องคันนี้ไปอยู่แล้ว ได้เดี๋ยวพี่ไปหาน้องใจเย็นๆ เดี๋ยวเบรกก่อนโอเค โอเคจอดหน้าบ้านเลยแหละมา
โอ้ผมยังแต่งตัวอาบน้ำยังไม่เสร็จเลยเนี่ยเห็นไหม
<laughs> ไม่รู้พี่มาเยี่ยมเยือนอาบน้ำบ้าอะไรมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีที่ใส่หูด้วยที่ใส่หู เขา <laughs> เรียกอะไรวะ
อุ้ย ไอ้ที่คุยกับเพื่อนไงไอ้เขาเรื่องอะไรวะ
เออ เออนั่นแหละนั่นไง
<laughs> ช่างแม่งกู
ช่างแม่ง
กูไม่รู้กูกูตกยุค
โอเคไปอาบน้ำด้วยนะเข้า
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดเสื้อสักพักนะครับ
โอเคงั้นพี่อาบน้ำรอ <laughs> มาบ้านเขา
บ้านกู
มาเยี่ยมชมบ้านน้องนะแล้วก็ อาศัยบ้านน้องอาบน้ำอาบน้ำเดี๋ยวอาบน้ำไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อดูแลนี่เอ้าเมื่อกี้มันขึ้นอ่ะนี่ไงอาบน้ำทำไมเวลาจะอาบน้ำต้องไปกดที่อ่างน้ำ
ขึ้นอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่เข้าใจฝักบัวก็อยู่ในห้องน้ำมันไม่กดที่ฝักบัว โอเค
มาครับ
ทางไหนครับเนาะคุยกันบนเตียงแหละฮะได้ฮะ
คุยกันตรงนู้นดีกว่าครับคุยกันบนเตียงทำไม
<laughs> นอนคุยกันบนเตียงไงแบบเออแบบเอาหัวเท้าหัวแล้วเฮ้ยนายอย่างเงี้ยสัมภาษณ์
แม่
เอาละครับอยู่กับผม <laughs> เดี๋ยวพี่ขอไปล้างหน้าก่อนได้ไหมพี่ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไปล้างหน้าก่อนนะโอเคไปล้างหน้าเดี๋ยวมาอู
โอเค
หัวนี่โตเลย เดี๋ยวจะเดินถูกไหมเนี่ย เอาแล้วทำไงถึงจะหายแล้วทีนี้โดนน้ำก็ไม่หายนะครับ โอ้ <laughs> ชิบหายแล้วสัมภาษณ์ไม่รู้เรื่องเอาเอาเอาเท่าที่ได้แล้ววะมา
เอาเมาเอาเมาเมา
เมาเมาคุยกันแบบเมาเมานะ เอาละครับแล้วก็อยู่ผมครับ
มา
TunDerGhost <laughs> เปิดรายการก่อนโอเคครับอยู่ผมครับตัวนี้ TunDerGhost นะฮะแล้วก็น้องฮะน้องอะไรฮะ
อ่า OverRock Cat Gaming ครับ
อ่าโอเค
กูเพิ่งเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อเลยโอเคครับ เราจะมาสัมภาษณ์ใครสัมภาษณ์ใครเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ พี่สัมภาษณ์ผมไม่ใช่ผมสัมภาษณ์พี่
<laughs> สัมภาษณ์อะไรดีเอาถามก่อนดีกว่าว่ารู้สึกยังไงครับที่ได้มาเล่นเกม จี ที เอ ในวันนี้ จะเกาหัวทำไม
อ้าวพี่ไม่ ก็รู้สึกแบบว่า นี้อ่ารู้สึกแบบนี้เลยแป๊บนึงนะ รู้รู้สึกแบบนี้เลยครับ
อ่ารู้สึกแบบรู้สึกแบบ ทำทำทำอะไรอ๋อรู้สึกแบบเด้าจังไดก็บ่หลุดเนี่ยฮะ โอเค โอ้ยกูที่เกาหัว <laughs> กูที่เกาหัว โอ้พี่พี่บอกเลยว่าถ้าน้องมีท่านี้พี่ก็มีเวลาน้องแบบน้องทำท่านี้พี่รู้สึกแบบโอ้ปวดหัว กูปวดหัวโอ้ย โอ้เหนื่อยใจโอเคนั่งต่อนั่งไกลกว่าเดิมวะเออ <laughs> มันเอาสักพูดไม่ออกเลยถามไม่ได้เลยโอเค เอ่อ
เออ
เราจะให้พี่ชื่อเรียกชื่อเล่นๆเราว่าอะไรดีฮะ
ให้ให้เรียกโฟกดีกว่าพี่
อ่าโอเคเรียกโฟกนะโอเคถามโฟกเลยเอ่อโฟกรู้สึกยังไงครับว่าเกาหูทำไมเนี่ยถามดีๆน้องรู้สึกไงกับน้องที่ต้องมานั่ง cast เกมนะฮะ
กูรู้สึกแบบว่า
นะขยับตูดเลยนะ
ก็เฉยๆนะพี่
อ่าเฉย
<laughs> รู้สึกเฉยๆ
ๆอ๋อโอเคครับ
ก็เหมือนทุกคนทั่วไป
เหมือนทุกคนทั่วไปนะ
ว่าก็อยากให้ถ่ายเขาให้ดูไง
อ๋อ
อยากให้เขาเล่นไปเล่นไปกับเรา
อ๋อให้เขาสนุกกับเราว่างั้นเถอะโอเค สัมภาษณ์อีกทีฮะทำไมตัวละครเราแม่งต้องคุยไปแล้วเกาหูไปไม่เข้าใจเลย
สงสัยเขาปวดหัว
เนี่ยดูดิเกาอย่างเงี้ย <laughs> จะเกาทำเตี้ยอะไรเนี่ยโอ้ย โอเคครับแล้ว เราจะมีอะไรฝากถึงอ่า คนที่อยากเป็นแบบ เล่นเกม cast เกมอย่างเงี้ยครับมีอะไรจะฝากถึงแบบคนที่เขาอยากลองไหมฮะ
อ๋อ ก็จำไว้นะครับว่าการแคสเกมมันดีที่ตรงไหน มันดีที่ตรงนี้แหละครับ
ตรงไหนตรงหูอ่ะ <laughs> อ๋อตรงตรงนี้โอเคครับการได้
<laughs> กูปวดหัว
นั่นน่ะดิ
<laughs> กูปวดหัวเลยอ่า
สัมภาษณ์เสร็จแล้วแล้วให้น้องจะพาเดินทัวร์นะฮะ
ใช่ฮะ
นี่ผลไม้แน่นอน
ก็ใช่ครับก็ดูดิครับแม่งวิอ่าทำโคตรเป็นระเบียบ
อ่านี่ <laughs> ผลไม้
ทำไมมันคล้ายๆไอ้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 สองไอ้สองลูกกับกล้วย แล้วก็ไอ้อะไรวะ
ไหนอ่ะ
ส้มอีกอันนึงเนี่ยแม่งคล้ายๆอะไรพี่รู้ไหม
อ๋อ เหมือนอะไรฮะอ๋ออ๋อกูรู้ไม่ต้องละไม่ต้องบอกก็ได้พี่รู้แล้ว
ไม่อยาก <laughs>
<laughs> โอเคไม่ต้องบอกก็ได้โอเคกูรู้แล้ว
เออ
พี่จะไปดู
นี่ห้องนี้คือห้องแคสเกมผมเอง
ในห้อง cast เกมนั่นนี่คืออ๋อนี่คือแบบห้องเอาไว้
นี่
cast เกมเลยเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้นี่แบบจอสองจอเลย
เนี่ย ใช่ gaming เลยนี่มีโน้ตบุ๊ก
แต่ อ๋อ gaming เลย เคสมีโอเคสมีไว้
นี่ เนี่ยเสื้อแต่งกาย
มีโน้ตบุ๊ก
แล้วอาวุธ อาวุธมันอยู่ในห้องกูได้ไง
เออน้องนี่น้องแม่งมีอาวุธด้วยว่ะบ้านน้องนะ
นี่นี่ นี่ก็คือห้องนอน
อ่าลำโพง
พอเล่นเกมเสร็จมาลงมาด้านนอนนี้
อ่านอนนอน
ดูดู
อ่าดูครับ
เอาเรื่องไหมล่ะ ดู นี่คือแผนที่
อ่า
เอาไว้ขโมยของ ว่าจะไปขโมยของที่ไหนดี
เดี๋ยวนะ แผนที่เหรอเนี่ย
ใช่
อ่ามันแผนที่ที่ไหนวะ <laughs> ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยนอกจากไอ้ดำๆแล้วก็มีวงกลมเอ้ยไม่ใช่วงกลมสี่เหลี่ยมวงกลมอย่างเงี้ยอันนั้นแหละห้องน้ำใช่ไหมห้องน้ำพี่รู้พี่พี่เข้าไปอาบมาแล้วพี่รู้อ่ะดิ
นี่ ห้อง
โอเค
<laughs> เข้าแบบขอที่ห้องมา
<laughs> ไม่ขอเลยเข้าก่อนเลยมาถึงเข้าห้องน้ำหมดเลย
นี่ นี่ห้องนี้ก็คือห้อง
อันนี้ก็ห้องอะไร
เปลี่ยนเสื้อผ้า
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เพิ่งรู้ว่าเราเป็นผู้หญิงด้วยเราใส่ใส่เดี่ยวแบบมีรองเท้าแบบผู้หญิงด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมึง เฮ้ย อ๋อ อันนี้มันของที่รัก
อ๋อที่รักอ๋อ
<laughs> ใครวะเนี่ย
ใครวะ <laughs> ใครช่วยใครเป็นที่รักของน้องก็มาเม้นๆหน่อยนะครับใต้ใต้คลิปเลยว่าเนี่ยเป็นที่รักของน้องเขานะฮะ โอเค
เดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนิดนึง
โอเคพี่จะรอเสร็จแล้วเสร็จแล้วเรียกพี่นะพี่นอนละ บ้านเขา
<laughs> นอนเลยเหรอ
บ้านเขาเตียงนุ่มๆน้องเอ้ย เรามานอนสัมภาษณ์กันไหม หันหน้าเข้าหากันนอนสัมภาษณ์
โอ้โห นอนสัมภาษณ์เลย
<laughs> ชิลไหม
มาเสร็จแล้วพี่
ละละเดี๋ยวเปลี่ยน โอ้โห มันแก้
เราเตรียมตัวได้ยัง
อ่า คือน้องมันถอดเสื้อแล้ว แล้วมันจะมานอนด้วยกัน แล้วรู้สึกไม่เริ่มไม่ดีแล้ว
พี่ <laughs>
เฮ้ย คิดอะไรกับพี่ปะเนี่ย
นี่
โอเค
ไม่ไหวไหวไหม
ไปไปไป
นี่มาดูอีกมาดูอีกที่หนึ่งพี่
อ่า มีแนะนำ
ที่นี้แนะนำมากเลยอืม
โอ้โห นี่แบบศิวิไลแห่งศิวิไลอีกที ศิวิไลสองรอบเลย โอเค นี่แบบนี่รถน้องซื้อเองใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
น้องขับยังไงครับ คันแบบคนเดียวขับให้หมดทุกคัน น้องจะขับยังไงฮะ นี่คือคำถามมาสัมภาษณ์ต่อเลย
อืมสงสัยผมผมแยกร่างได้มันนาโตะ
อ๋อ นารูโตะเลย น้องนี่สุดยอดมากเลยฮะ พี่พี่สนใจคันนี้มากเลย พี่อยากได้มากเลยคันนี้ครับ
คันไหน
คันเนี้ย คันที่เดินที่พี่เดิน
โอ้โห
ยืนยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะ คันนี้มันแบบ
ผมสนใจคันนี้มั้ย
คันไหนฮะ คันนั้นมีแบบ <laughs> มันมีแบบติ๊กเกอร์ด้วยแหละ โอ้โห แบบนี้ก็ดี
สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์หน้าจวบคันนี้แน่นอนเลย
โอเคเลยครับ เจ๋งเลยครับ
อ่าออกไปเลย <laughs> ไม่ต้องรออะไร
อ้าว อ้าว น้องหาย เดินไปเดินมาน้องหายอ่ะ โอ้ ไปไหนเนี่ย
<laughs>
อยู่ข้างนอกเหรอ โอเค เดี๋ยวนะ
พี่ตอนนี้มันตอนกลางคืนแล้วเหรอ
อ๋อ นั่นน่ะดิ มืดเลย นี่ครับน้อง
กลางคืนแล้วเหรอ
ใช่ครับ
กลางคืนแล้วก็ก็
อ่ะ กลางคืนแล้ว
เราก็รู้อยู่ว่าเราจะไปทำอะไรกันถ้าเกิดตอนกลางคืนเบิร์นยางได้เลย
กลางคืน อ่า ว่ามา ตรงไหนว่ามาเลย
อ่าไปแถวที่ผู้หญิงอยู่เยอะ
เนี่ย เราไปถามสัมภาษณ์คนที่อยู่ข้างหน้าก่อนเนี่ย
มึงอะมึงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เยี่ยม เป็นยามที่เยี่ยมมาก
เฮ้ย
โอเค ชี้หน้าแม่ง
มึงอะ
เออมึงอ่ะมึงอ่ะ
มึงอะมึงอะ <laughs> ชี้หน้าไหม
งะงะ งะ งะ เดินนิ้วจิ้มแม่งเลย โอเค เข้ามาแล้ว แม่ แล้วก็มานะครับ ไม่มีคนเลยเหรอ มีแค่เราสองคนเหรอ
เนี่ยเห็นโอ้โหมันก็รูดเสาแบบโอ้โหสุดยอด
นะ เอา เอาไปไหนกันแล้วเนี่ย น้องไป น้องหาย โอเค ออกไปข้างนอกดีกว่า โอ้ ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ที่นี่แบบไม่น่าอยู่เลยฮะ พี่ว่าพี่คุยกับกาดเขาก่อนดีกว่า สวัสดีครับกาด ขอสัมภาษณ์หน่อยฮะ เรามาจาก TunDerGhost อะไรจะมาท้ากูต่อย เอาต่อยกูเฉยเลย เอาต่อยกูอีก เดี๋ยวให้กูสู้บ้าง เออ หลบได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย หลบได้เว้ย อืม ต่อยดิ
โอ้ย
ต่อยดิมา สัมภาษณ์ดี
ทำ ตอนนี้ทำหาอะไรกันอยู่ที่อันนั้นวะ
ๆอืม กำลังมีทะเลาะกับกาดหน้าประตู แม่งต่อย
อ๋อเห็นแล้ว
อืม
พี่กูทำหาอะไรวะ
มึง อย่าแหยม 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 เตะเป้า กระทืบซ้ำ
โคตรโหดเลยพี่กู
แหม ไม่พอไม่พอ
ไหนอะเรา พอพอเราลมเสร็จนะครับ
ไม่พอจับลมควันเดี๋ยวเอา
เอาผิดผิดผิดคนผิดคนผิดคน
ปาเลยนี่แน่ เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะการปิดรายการของเราก็เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่งนะฮะ ก็ขอปิดรายการตรงนี้ก็ขอบคุณน้องโฟกด้วยนะฮะผม ยังไงก็เลยอย่าลืมไปติดตาม
ครับ
channel ของน้องด้วยนะฮะแล้วก็ channel ผมนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้กูกูจะตายไหมเนี่ย เฮ้ยกูจะพูดจบไหมเนี่ยโอเคเอาใหม่ที ครับยังไงก็ขอขอบคุณนะฮะ ขอบคุณที่ดู เออกูว่างั้นแหละ โอเคครับขอบคุณมากครับผมสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะหวังว่าเราคงจะได้เลย
ไว้เจอกันใหม่
โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฟัก
ได้ครับเรามาลุยกันเลยดีกว่าพร้อมยัง
พร้อมละ
ไป
ใครใครแพ้ต้องไปกระโดดตึก
เอางี้ดีกว่าใครแพ้
โอเค
โดดตึกเลยเหรอ
ใช
มาใคร่ใครแพ้โดดตึกก็ได้มาพร้อม ไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอกบอกเลยว่าไม่ยอมยามันแบบบอกเลยว่ามันแบบไม่ได้กินหรอกจริงๆพี่อ่ะยี่สิบปีซ้อนน้อง มาวะ
กูเมื่อยมือ
กูไม่มือมากกูไม่มือมากกูไม่มือมาก เออกูยอม โอ้ย
กระจอก
โอ
กูเหนื่อ้ย
ย เหนื่อย
กูเพลียเลย
กูไม่ไหวแล้ว
อ่ะได้รับความสนุกนะครับตอนนี้ก็ที่อัดมาเรื่อยๆก็เป็นแค่ การเล่นซนๆของผมเอง
นะ
อ่ะก็กราบรายการเอ้ากูตก
เอ้า น้องตกแต่ไม่เป็นไรครับเราเป็นคนแพ้นะฮะน้องเขาโดดโดดแทนผมแล้วนะ <laughs> เมื่อกี้ผมแพ้แค่ข้อ
กูโดนโดน
อ้าวน้องโดดอ่ะเฮ้ยพี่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 เก่งแบบพี่โอเคเดี๋ยวพี่โดดให้ดูโอเค เดี๋ยวพี่โดดให้ดูนะ โดดดิ
โอเค
โดดแล้วเนี่ยเห็นป่ะ พี่แบบไม่มีแบบไม่มีแบบกลางลุงกลางล่มพี่แบบนะ หรือเปล่าโอเค โอเคครับสำหรับเนี่ยแล้วก็แพ้นะครับบ๊ายบาย
ว่าพี่อ่อน
นะแพ้ตามแพ้
<laughs>
โอเค